HappyKid
สีแดงอยู่ไหน สีแดงอยู่ไหน อยู่นี่จ๊ะ อยู่นี่จ๊ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี สีแดง ตุ๊กแก สีขาวอยู่ไหน สีขาวอยู่ไหน อยู่นี่จ๊ะ อยู่นี่จ๊ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี สีขาว จระเข้ สีเขียวอยู่ไหน สีเขียวอยู่ไหน อยู่นี่จ๊ะ อยู่นี่จ๊ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี สีเขียว ตะขาบ สีเหลืองอยู่ไหน สีเหลืองอยู่ไหน อยู่นี่จ๊ะ อยู่นี่จ๊ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี สีเหลือง งู สีชมพูอยู่ไหน สีชมพูอยู่ไหน อยู่นี่จ๊ะ อยู่นี่จ๊ะ สุขสบายดีหรือไร สุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี สีชมพู หนู สีแดง สีขาว สีเขียว สีเหลือง สีชมพู
อย่าลืมกดติดตามและ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย